เอามาแล้วครับ วันนี้จะพามาดูต้น หมากกล้วยกานะฮะปลูกมาประมาณแปดเดือนครับ ยังไม่ถึงปีก็ให้ลูกนะฮะลูกใหญ่มาก ลูกดกมาก แล้วก็สวยด้วยนะครับ ลูกประมาณนี้ลูกใหญ่ด้วย แล้วก็สวยนะฮะอันนี้ปลูกไม่ถึงปีนะครับ ประมาณแปดเดือนนะฮะอันนี้ลูกขนาดนี้มันเป็นความภูมิใจของเรานะครับ ที่เรา รดน้ำ ทุกวันทุกวันนะจนเขามีลูก ติดลูก สวยงามในขณะนี้ต้นไม่ใหญ่มากนะประมาณ ไม่ถึง หัวนะฮะหัวเศษๆนะฮะอันนี้ลูกนี่เหมือนจะจะโดนอะไรกัดนะครับ เราต้อง เด็ดออกมานะครับถ้าไม่เด็ดออกมามันอาจจะเน่าได้นะเนี่ยมันยังกินได้อยู่ครับ นี่เหมือนความภูมิใจของเรานะครับ อันนี้ลูกสวยมาก อันนี้ <coughs> ที่ยังไม่โตก็เยอะนะครับในแบบธรรมชาติไม่มีการใส่ปุ๋ยไม่มีการดูแล ใส่ เฉพาะรดน้ำอย่างเดียวนะดินมันดีอยู่แล้วนะครับ นี่นะโอ้ปีนี้ติดเยอะมาก เป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่เรารดน้ำทุกวันทุกวันมาเห็นลูกเขา โตแบบนี้มันก็เป็นความภูมิใจสักอย่างหนึ่งประมาณนี้